โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทั้งสิ้น เก้า คน มีเขตพื้นที่บริการครอบคลุม สี่ หมู่บ้าน ขอนำเสนอประเด็นการนิเทศ หก ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ มีข้อมูลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นรายคน และได้เปรียบเทียบข้อมูลย้อนหลัง หนึ่ง ปีกับปีปัจจุบัน โดยมีโครงการรักการอ่านเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย นวัตกรรมที่ใช้พัฒนาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ใช้แบบอ่านสะกดคำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ใช้การอ่านภาษาไทยวันละคำ ประเด็นที่สอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยกำหนดค่าเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ สอง ด้านกระบวนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดหาและส่งเสริมการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี สาม ด้านปัจจัยส่งเสริมจากภายนอก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการสนับสนุนส่งเสริมในการจัดหาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ ประเด็นที่สาม การจัดประสบการณ์ประถมวัย สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีการสร้างรอยเชื่อมรอยต่อระหว่างชั้นปฐมวัยและชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดมุมประสบการณ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน ด้วยกิจกรรม Active Learning หก กิจกรรมหลัก รวมทั้งกิจกรรมเสริมอื่นๆ ใช้สื่อ ไอ ซี ที และการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย นำผลที่ได้มาปรับปรุงคุณภาพผู้เรียน ครูใช้นวัตกรรม รูปแบบ เทคนิควิธีการที่หลากหลาย และได้รับการนิเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาตนเอง ประเด็นที่สี่ การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน หนึ่ง มีนโยบายการดำเนินงาน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับความปลอดภัย การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน สอง สร้างความปลอดภัยในการเดินทาง การใช้ชีวิตร่วมกัน ภายในโรงเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สาม บูรณาการหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ พัฒนาและส่งเสริมให้ครูใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนการสอน สี่ สร้างความรู้ความเข้าใจ เครือข่ายในการคุ้มครองนักเรียน ปฏิบัติตามคู่มือการคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ห้า โรงเรียนสำรวจประชากรวัยเรียน ติดตามเด็กตกหล่น ดำเนินการส่งต่อนักเรียนในระบบการศึกษา พร้อมทั้งใช้ความรู้ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแก่นักเรียนและผู้ปกครอง หก ครูมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลและคุ้มครอง โรงเรียนมีการสนับสนุนการดำเนินงาน มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ ประเด็นที่ห้า การจัดการเรียนการสอนของครู หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้ ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ กำหนดค่าเป้าหมาย ใช้เทคนิควิธีการสอน สื่อ และวิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล สอง การจัดการเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นขั้นตอนตามแผน ใช้เทคนิควิธีการ สื่อนวัตกรรมที่เหมาะสม และประเมินผลด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย มีการให้คำแนะนำและแก้ปัญหาแก่ผู้เรียน สาม ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการ สร้างชิ้นงานที่สอดคล้องตามแผน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และได้รับการส่งเสริมอย่างเต็มตามศักยภาพ ประเด็นที่หก การนิเทศภายในโรงเรียนของผู้บริหารโรงเรียน หนึ่ง จัดทำโครงการและดำเนินโครงการอย่างมีส่วนร่วม ใช้วิธีการนิเทศ เครื่องมือประเมินผลการนิเทศที่หลากหลายและเหมาะสมกับเป้าหมาย สอง จัดกิจกรรมพัฒนาครูที่หลากหลาย มีการประเมินแผนและการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ประเมินผลและให้คำแนะนำปรึกษา แก้ปัญหา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน สาม ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ ใช้แผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ขอขอบคุณ คณะกรรมการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ประธานกลุ่ม และผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนเมืองบุรีรัมย์เจ็ดทุกท่าน ที่ร่วมรับชมการนำเสนอด้วยวิดีทัศน์ในครั้งนี้ โรงเรียนพร้อมรับข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการศึกษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป